สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนครับมื้อนี้มหาเชฟมีนัดพิเศษครับ สิได้มีโอกาสไปเยี่ยมไปยามคนดังทั้งสองคน หนึ่งก็คืออาจารย์สนองวรรณษานะครับ คนดังแรงงานไทยในเกาหลีใต้ สอง ก็คือคุณพิธานะครับ พรรคก้าวไกลนะครับเพิ่นสิ มา นัดพบแรงงาน ปรึกษาเกี่ยวกับปัญหา การใช้ชีวิตแรงงานไทยในเกาหลีใต้เกี่ยวกับแรงงานต่างๆนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศรับชมรับฟังนำกันครับ อาจารย์สนองครับ ขอถ่ายภาพไป
ครับ สวัสดีครับ
ที่ระลึกนะครับโอ้
โอ้อันไหนเนาะนี่เนาะ
ไอดอลในดวงใจอันนี้ดีได้อเนี่ย
โอ้
ดีแท้ได้เนี่ยยังมันมีดีมาฝาก
ของแท้ ของแท้ดี
ดีของแท้มาฝากครับ
นี่ อาเชฟเล่นวะ
ครับผม
มหาเชฟเทพจินดา
ทั้ง YouTube ทั้งเฟซก็เพิ่ง
ทั้ง YouTube
สร้าง
TikTok ก็มี
เพิ่งสร้างครับเพิ่งสร้าง
เพจชื่อเดียวกันเลย
ซื้อเดียวกันครับ
ของแท้มันขาดบ่ได้อยู่แล้ว มันขาดบ่ได้อันนี้ อ้าวถูเอา เพื่อมึงดูพี่น้องโอ้ยพอดีเลย
ของ บ้านเฮา
เนี่ย พวกนั้นบ่
บ่พอกันจักเทียยังครับอาจารย์
ติดต่อกันแต่ว่าจะขี่บ่พอกันจักเทีย
อันนี้โอกาสดีด้วยเนี่ย
ก็ถือว่าเป็น โอกาสดีที่รู้จักกับผมแม่นบ่ที่
แม่นครับแม่นแม่น
ท่านบ่ซั่นบ่มีโอกาสนี้เมื่อแบบมือแบบนี้ดิผม
แม่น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 ครับ
บ่ได้ว่าผมดังผมหยังนี่แต่ว่า
ครับดังแล้วครับ
ผมเกาะกระเสีย
ดังแล้ว
ผมเกาะกระเสียพญพิธาเลยนี่มื้อนี้
เอ้ยดัง
เสียงดัง
ดังแน่นอน
ของแท้ ขอขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
ครับครับครับผม
จักผู้ใดเอาหยังไม่เนี่ยมื้อนี้
บั ดนี้ฮู้จักหม่องแล้วสิบ่อยู่ว่าไกลมายามกันดอกบัดนี้
มาเลยบาดนี้ มาเลย
วันจันทร์วันหยัง
วันจันทร์เจ้าหยุดงานบ่
แม่นครับ
เจ้าใหญ่ผมลืมเด้อ เจ้าโทรมาหาผมเรื่อยๆเด้อว่าเอาไว้ใส่หม่องใดว่าสิผมลืมมันหลายแนว
ครับครับครับ ครับ
เอาไว้นี่ก่อนบีแล้วจะไปไว้ในตู้เย็นเนาะ
ครับ
โอ้ดีใจหลายจักไผมาเนี่ยพี่น้องมื้อนี้จนบ่มีหม่องสิจอดรถ ได้ยิน
อาจารย์ถนอมเพิ่นก็ให้การต้อนรับอย่างดีแล้วก็เป็นกันเองแรงครับพี่น้องนะครับเพิ่นก็บ่ถือตัวนะครับพี่น้องเนาะครับ หลังจากพบอาจารย์สนองวรรณษาเรียบร้อยนะครับมาเจอกับเหตุการณ์ ที่รอคอยครับพี่น้องตื่นเต้นตันใจนั่นคือขบวน คุณพิธากำลังสิเดินทางมาครับมาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ รถ น่าจะใช่
ไม่รู้จ่อกล้องหรือเปล่า
จ่อกล้องไว้ก่อน อ๋อสวัสดีครับโอ้ยใช่จริงๆครับเฮ้ย
มาเยี่ยมหน่อย มาเยี่ยมทุกคนนะครับโอเค
ยินดีต้อนรับครับผม
นี่อยู่กันคนไทยหมดเลยป่ะครับพี่
ครับผม
อยู่ละแวกนี้ครับ
อยู่
ข้างใน
ข้างในครับ
สวัสดีทุกคน
เชิญครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
นี่ก็คือ
อยู่กันกี่คนครับแถวนี้
ก็เยอะอยู่นะครับพี่
เยอะอยู่ครับ
ละแวกนี้เยอะครับแต่พี่ถนอมอยู่คนเดียว
อืม
อะไรนะครับ ลงไหมคะ ไม่ลง
อืม อืม
เข้าไปจะได้คุยเรื่องปัญหาของที่นี่จะได้เอาไปขับดันกันต่อเนาะ
โอเคแล้วมาเยี่ยมทุกคนก็ไหมครับ
ครับ
โอ้มากไป
โทษนะครับโทษนะครับ
ขอบคุณมากครับ เกรงใจมารอแล้วมันหนาวก็เลย
ถ้านักการเมืองจะหล่อขนาดเนี้ย
หล่อมากครับ
เราจะทำยังไงอะกับนักการเมืองเนี่ยนะ ดูหนุ่มหล่อนะคะ ประเทศไทยใครไม่หวังฉันหวังอะใครไม่หวังฉันหวัง
ครับ ไปแล้วครับ
พี่ๆคะถ้าเกิดว่าแบบมีรูปส่งให้สื่อแล้วมีติดหน้าพี่ๆจะ concern กันไหมคะไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
เรามานะคะไปจากนี้ไปไหนต่อ
น้องคะขอสอบถามคือไลฟ์สดได้ไหม ว่าได้แค่ไหน
ตอนนี้ได้
ได้ตอนคุยกันไม่ได้ใช่ไหมคะ
ไม่น่าจะได้ไม่น่าจะได้
คุณพิธาก็น่ารักมากเลยนะครับพี่น้องเพิ่นเป็นกันเองเพิ่นบ่ถือตัวผู้ใดอยากถ่ายรูปผู้ใดอยากขอลายเซ็นเพิ่นก็เฮ็ด ตาม ความต้องการของ ทุกคนเลยนะครับพี่น้องเพิ่นก็อยากให้ ใช้เวลาจักครึ่งชั่วโมงจั่งมาเฮ็ดใหม่นะครับก็ฟ้าวเฮ็ดให้ทุกคนนะครับ เพราะว่าเวลาเพิ่นเร่งด่วนนะครับ เพิ่นนัดหม้องหั้นหม้องนี้ไว้หลายอย่างครับบรรยากาศแบบนี้ก็หาบ่ได้อีกแล้วผมก็เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกครั้งหนึ่งในชีวิตขอบคุณครับ